นะคะ ไม่ใช่ใครไปเห็นโต๊ะที่ไหนเตะอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้นะคะเขามีการฝึกซ้อมมาก่อน
กูยังทำได้นะ
อย่ากระพริบตานะครับ
โอ้
ถ้ากระพริบตาเมื่อไหร่เดี๋ยวขี้ผงจะเข้าตา
เป็นศิลปะการแสดงที่น่าสนใจนะคะ ผู้ปกครองท่านใดสนใจจะเอาบุตรหลานมาฝึกซ้อมก็ได้นะคะ ที่โรงเรียนวัดราชสโมสรเป็นสถานที่สำหรับฝึกซ้อมนะคะ
เออ อ่าโอ้
หัก เจ็บตีน
ขอเสียงปรบมือครับปรบมือปรบมือดังๆนะครับ
ไอ้ตัวเขาเหลอ เจ็บตีน
ชุดต่อไป ชุดต่อไปชุดต่อไป
ให้ลองครับ
ใจเย็นๆสักครู่ ตุบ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 ไปแล้ว
ขอดูทีนี้มันเตะมือเขาขอดูนะ เตะมือเขาขอดู เสียวเสียวกันหมดเสียวกันหมด
พอสังเกตเฮ้ยโอ้โอ้ โอ้โห เห็นกันจะๆเลยนะครับปรบมือสิครับอย่าอยู่เฉยครับอย่าอยู่เฉยครับต้องปรบมือครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เก่งมากเก่งมาก
คนแรกอะเจ็บไปเหี้ย คนแรกอะเจ็บ
ชุดต่อไป เราสั่งซื้อไม้อัดมาจากประเทศเกาหลีนะครับไม่กลัวครับนารอยน้ำมา พิสูจน์นะครับ ปีหน้าเราจะเอาอิฐนะอิฐ
มองไม่เห็นเลย
ดูให้ดีดูให้ดี ไม่ได้ใช้กำลังภายในนะครับ นั่นปรบมือสิปรบมือ ปรบมือปรบมือ
กำลังตะลึงผู้ชมกำลังตะลึงอยู่ค่ะคุณทูลเชียน
ครูก็ตะลึงครูก็ไม่เคยเห็น
พิธีกรก็อ้าปากค้างอยู่เลยค่ะ
ต่อไปต่อไปไม้ยังอยู่อีก10 คันรถบรรทุกครับยังเหลืออยู่
จริงเปล่า
อันนี้เตะสี่ทิศนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวดูนะคะลีลาการเตะสี่ทิศเป็นยังไงบ้าง อยู่ข้างบนนี่เสียวกว่าข้างล่างนะคะในเวลาเตะ
วางไม้กัน
สี่ทิศครับสี่ทิศเหนือใต้ออกตก
นอร์ทเซาท์อีสเวล
อ้อ อู้
สุดท้ายค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
แต่ มาครับปรบมือปรบมือปรบมือ
อีกสองท่าสุดท้ายนะคะ
สองท่าสุดท้าย
โค้ชบอกว่าห้ามกระพริบตาเลย
โค้ชบอกว่าห้ามกระพริบตา
แต่หายใจได้นะคะห้ามกระพริบตาแต่หายใจได้
หายใจได้หายใจ ตุบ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 ทุรุบตุบตุบ
นะคะ จุดเด็ดนะคะช็อตเด็ดจะอยู่สองท่าสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราคอยชมดูนะคะว่าจะมีทีเด็ดอะไรบ้าง
ช่วงเย็นๆเราจะมีกิจกรรมนะครับตรงนี้เวทีตรงนี้นะเป็นที่ฝึกซ้อมเทควันโดนะครับ ท่านนายกอดีตนายกสามารถก็จะเป็นผู้ให้กำลังใจนะครับกิจกรรมตัวนี้ของเรานะครับนะถ้าเกิดไม่ได้ท่านก็ตรงนี้จะไม่มีนะครับ
ขอเข้ามา ไหว้เจ้า
ตรงนี้ไม่ได้ เล่นทายอะไรนะครับเป็นการแสดง อย่ากระพริบตาเช่นเดียวกัน เฮ้ย โอ้โห
โอ้เยี่ยมมากค่ะ
สามแผ่นเลยอ่ะโอ้โหดูไม่ทันรีเพย์ใหม่ดิติ๊ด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 
มุมข้างบนนี่สุดยอดเลยนะคะใครได้มาอยู่ตรงนี้เสียว
แจ๋วมากเลยครับ
ชุดสุดท้ายนะคะ
ชุดสุดท้าย
น้องอุ้มบุญเป็นคนเตะนะคะงานนี้ มีผู้เชี่ยวชาญที่เป็นตัวแทนขึ้นมา
ต่อไปนี่จะใช้กำแพง เรายกกำแพงเมืองจีนมาอยู่ที่โรงเรียนวัดราชสโมสรนะครับตอนนี้ ดูสักครู่หนึ่ง ต่อตัวด้วยนะครับความจริงก็ต่อได้10 ชั้นนะครับวันนี้ว่าห้องประชุมเรามีแค่นี้นะครับนะมันอย่างนั้นมันจะเลยออก บนหลังคานะครับ อย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตา
เหลือหลอดไฟไว้ให้ครูอยู่นะลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาซื้อให้อีกนะเพราะว่าปีหน้าจะต้องมีแสงสีเสียงมันมากกว่านี้เนาะ
ครูเป็นห่วงหนู
เฮ้ย ถอยหลัง19บอส อย่ากระพริบตา เฮ้ย โอ้โห
เยี่ยมมากค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะสำหรับคณะเทควันโดนะคะ
มาปรบมือ ปรบมือปรบมือ
เยาวชนจากเทศบาลตำบลนาป่านะคะจบการแสดงแล้วค่ะ
ขอบคุณครับสอนขอเสียงปรบมือ
ขอเชิญ